เปิดโพสต์แรกนนกุลหลังเสร็จงานพ่อแอฟทักษอรทำแฟนคลับแพ้ใจ โพสต์อินสตาแกรมครั้งแรกแล้วนับตั้งแต่ไปช่วยงานสวดพระอภิธรรมศพ คุณพ่อของนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรทุกคืนสำหรับนนกุลชานนท์โดยเจ้าตัวอัปเดตภาพชุดใหม่เคลื่อนไหวเป็นภาพน่ารักน่ารักแอบเงาเงาพร้อมบรรยายว่าชีวิตมันขมดื่มนมละกันคาดว่าเป็นการให้กำลังใจตนเองไปด้วยด้านชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจเช่นเมื่อก่อนชานนท์หรือนนกุลไม่เคยอยู่ในความสนใจพอได้เห็นการวางตัวบุคลิกที่ดูดีในงานคุณพ่อของคุณแอฟบอกเลยว่ารักชายหนุ่มคนนี้เป็น เอฟ ซี เลยนะคะขอให้วางตัวดีมีวุฒิภาวะแบบนี้ตลอดไปนะคะเราแพ้เลยจากที่เชียร์อีกคนมาเจองานคุณพ่อของคุณแอฟห้าวันยอมเลยประทับใจและไม่จับจิ้นยอมรับความจริงว่านนกุลของแท้พ่อไมโครเวฟโดนตกแล้วออกไม่ได้เลยแค่ดูคลิปในงานคุณพ่อแอฟ จากคนที่ไม่รู้จักไม่เคยติดตามละครซีรีส์ใดๆมันสัมผัสได้ถึงความจริงใจความน่ารักปลื้มดีต่อใจประหนึ่งพระเอกในงานพ่อของนางเอกมันอินนอกจอไปเลยขอเป็น เอฟ ซี อีกคนนะคะคอย support ทั้งสองคนรอ Find Yourself จนไม่ไหวแล้วประทับใจทั้งห้าวันที่น้องนนท์ทำสุภาพบุรุษพระเอกในจอและนอกจอ support ทุกเรื่องค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ